สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาปลูกเคล นะ ปลูกยังไง หนอนกินแล้วทำยังไงแก้ไขยังไง เดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะ อ่ะยกยกจอก่อน แล้วก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เห็นจอแล้วมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง อ่ะแคปตรงนี้มาลงมานะคะ ไว้ดูรายการสินค้าราคาปุ๋ย สำหรับคนที่อยากจะเอาไปใส่ต้นไม้จริงๆนะคะ ไม่ใช่คนที่มาหลอกซื้อหลอกขายกันนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ ข้างล่างเป็นเบอร์โทรศัพท์แล้วนี่เป็นไลน์ป้ากิ๊ก เมื่อคืนนะคะ สิบแปดมงกุฎ ติดต่อเข้ามาทาง เฟซบุ๊ก ป้ากิ๊กป้ากิ๊กไม่เห็นลูกเข้ามาเจอเมื่อเช้าเขาบอกว่าแม่ มีคนอยากจะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูยังไม่ต้องเอาไปเก็บ มีคนอยากซื้อสินค้า เขาให้เข้าไลน์ให้ลูกชายเข้าไปเข้าไลน์ให้เสร็จแล้ว แม่คุยกับเขาหน่อยนะเขาเขาอยู่ประเทศลาวเขาติดต่อมาเขาอยากได้อยากได้ปุ๋ย ป้ากิ๊กก็เข้าไปดู แล้วก็พิมพ์ไปแม่อุตส่าห์ส่งภาษาส่งไอ้นั่นเลยนะแชทไปว่า สบายดีจ้าป้ากิ๊กเด้อ เขาก็ไม่ตอบ พอเขาไม่ตอบป้ากิ๊กโทรไปทางไลน์ก็ไม่รับสาย พอสักพักหนึ่งพิมพ์มาค่ะ ว่าขอดูรายการสินค้าป้ากิ๊กก็เอาเนี่ยส่งให้นะคะ ที่อยู่คลังภาพส่งให้ แล้วเขาก็ตัดมาแค่นี้ เนี่ยตัดมาสามรายการ ขี้ค้างคาวฮิวมัสปุ๋ยอินทรีย์ เอาสามอย่างนี้ค่ะ เอาอย่างละห้าสิบโล อ่า เสร็จแล้วป้ากิ๊กก็ ห้าสิบโลป้ากิ๊กก็ว่า เอ๊ะแล้วอยู่ลาวจะซื้อยังไงก็เลยก็เลยแชทไปว่า อ่า ป้ากิ๊กอยากคุยด้วย เมื่อเช้าโทรไปรอบแล้วเขาไม่รับสายเนาะป้ากิ๊กอยากคุยด้วยอยากอยากรู้ว่า อ่าราคาส่งอะไรจะคิดกันยังไงเนี่ย เขาก็ ยังไม่ตอบไม่พิมพ์มาป้ากิ๊กก็โทรไปอีกโทรไปเขาก็ไม่รับสาย พอสักพักหนึ่งเขาพิมพ์มาว่าหนูกำลังคุยกับพี่ที่เขาอยู่ประเทศลาวอยู่เขาบอกอย่างนี้เนาะ อ่าสักพักหนึ่งก็พิมพ์มาอีกขอราคาขออ่าจำนวนเงินค่ะ สามรายการอย่างละห้าสิบโลขอจำนวนเงิน เร่งมาสองรอบเลยขอจำนวนเงินขอราคาป้ากิ๊กก็คิดคิดคิดแล้วก็เขียนใส่กระดาษแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปทางไลน์ให้ เสร็จแล้วก็ว่ายังไงรู้ไหมคะ พี่เขาบอกว่าเขาค้าขายเป็นกลุ่มค่ะ เขาอยากให้อยากให้เข้ากลุ่มสะดวกไหมคะ สิบแปดมงกุฎค่ะ ป้ากิ๊กดูดูคุณอนุวัฒน์มาแล้ว นะ โอ้โหมาแบบใหญ่โตเลยสิบแปดมงกุฎเต็มที่เลยป้ากิ๊กก็เลย เอาไปให้ลูกดูลูกชายบล็อกออกไปเลย เดี๋ยวนี้หากินกันง่ายๆแบบนี้นะ วันๆไม่ต้องทำอะไรละ ใช้สมองหากินไอ้สิบแปดมงกุฎทั้งหลายแหล่เนี่ยป้ากิ๊กเตือนนะเมล็ดพันธุ์ต่างๆ สินค้าต่างๆ ถ้ามาลงขายเป็นเพจที่เราไม่รู้จัก ไม่เป็นช่อง ไม่มีช่องที่แน่นอน ไม่รู้จัก อย่าไปซื้อนะคะ เอาเงินไปให้เขาฟรีๆค่ะ ซื้อแล้วไม่ตรงปก ซื้ออย่างเอาเมล็ดอะไรอีกอย่าง นะ ซื้อขี้เป็ดได้ขี้ไก่ บอกตรงๆว่าเสียเงินเสียความรู้สึก
นี่มัน
ไม่ต้องซื้อค่ะ
นี่มันพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่แล้ว
อ่า มันมันสารพัด เดี๋ยวนี้มันหากินทุกรูปแบบ ไอเราที่เหนื่อยแทบตายนะคะ ทำมาหากินสุจริต ยังจะมาต้มตุ๋นกันอีก วันนี้นะคะ ป้ากิ๊กจะพามา ดูว่าหน้าฝนเนี่ย หนอนมันกินเคลอย่างจังเลย กินอย่างมากมายเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม คือเราไม่ได้เข้มข้น ไม่ได้เข้มงวดกับการดูแลหนอน พอเขาลง โอ้โห พระเจ้าประคุณเลย ถาดหนึ่งนะคะ หมดถาดเลย แล้วเราก็จะมาดูวิธีแก้ไข วิธีแก้ไขของเราก็คือ ให้เรานะคะ มาตัดออกเลยเนี่ย ใบอย่างเงี้ย เมื่อกี้ก็ตัดแต่งหมดแล้วนะ กรรไกรอยู่ตรงนี้ไปไหนเอ่ยพ่อเห็นไหม ตัดไปตัดมาลุกไปลุกมากรรไกรไปทิ้งที่ไหนละ โอ้เห็นละ เดี๋ยวนะคะ ยกมาทั้งถาดทั้งกระบะเลยนะคะ แล้วก็ใบนี้ไม่ต้องไปเสียดายนะ ถ้าไม่ใช่ยอดตัดไปเลย ตัดไปเลย เราจะได้ดูแลง่ายๆ ง่ายยังไง เช้ามาให้เรามาส่อง ถ้ามีใบแหว่งใหม่ มันจะเห็นว่าใหม่เอี่ยมเลยค่ะ มาแทะใหม่ๆ แล้วก็มีขี้หนอนค้างอยู่ดำๆ ให้รีบมาแหวกเลยนะคะ รีบมาแหวกดูเลย เจอตัวแล้วจับออกฆ่าเลย บี้ทิ้งไปเลย อย่าหาว่าใจร้าย ถ้าใครใจดีปลูกผักไม่ได้นะคะ กลัวบาป นะลูกชายบอกว่าแม่ระวังนะ ถือศีลห้าไปฆ่าหนอน <laughs> ฆ่าแมลง ขออย่างเดียวหนอนเพลี้ย ขอกำจัดเถอะ ยังไงก็ขอ ตัดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เราก็ต้องพ่น ต่อไปก็เข้มงวดด้วยการพ่นน้ำส้มควันไม้สลับกับสารสะเดา เนี่ยใบแหว่งๆอย่างเงี้ยเอาออก เดี๋ยวยอดใหม่เขาก็แทงขึ้นมา ถ้ายอดไม่ด้วนเนาะ ยอดไม่ด้วนเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็งอกออกมา อันไหนไม่สวยก็ตัดแต่งมันไป รอขึ้นมาใหม่แล้วก็จะสวยนะคะ มาเสริมสวยให้เขา เนี่ยเอาออกไปอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็ให้เอาตัวเนี้ย อันนี้เป็นสารสะเดา ใครมีตัวอื่นก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ สารสะเดากับ เอออันนี้อันนี้เป็นน้ำส้มควันไม้ สมมุติว่าวันนี้ เราพ่นสารสะเดาช่วงที่ระบาดนะคะ พ่นติดกันไปเลยค่ะสี่สาห้าวัน แต่ต้องพ่นตอนเย็นที่ไม่มีแสงแดดนะ แล้วก็อย่าใส่เข้มข้น ใส่หนึ่งฝาต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ พ่นวันนี้ สารสะเดา พรุ่งนี้ น้ำส้มควันไม้ หรือใครจะมีตัวอื่นสลับกันนะคะ ให้ศัตรูพืชของเราให้หนอนให้เพลี้ยเขาปรับตัวไม่ทัน เขาก็จะหนีหนีไม่มารบกวนละ แล้วเวลาใส่ลงไปก็อย่าลืมน้ำยาจับใบก็คือน้ำยาล้างจานนี่แหละ บีบสักสองสามหยดต่อหนึ่งฟอกกี้เอาผสมเข้าไปนะคะ วันนี้สารสะเดารุ่งขึ้น น้ำส้มควันไม้สลับกันไป สักสี่ห้าวันแล้วค่อยหยุด พอหยุดก็คือไม่ต้องหยุดหลายวันนะป้ากิ๊กพ่นวันเว้นวันเลยเดี๋ยวนี้หนีหมดค่ะหนีหมดไม่มาแล้วแล้วก็ไอ้ส่วนที่เขาซ่อนอยู่ตามซอกใบอยู่ยังไงรู้ไหมเขาจะห่อตัวอย่างอย่างเนี้ยห่อดีมากเลยค่ะ เนี่ยถ้าเป็นเคลใบหยิก เห็นไหมแทะจนหมดเลยเขาจะห่อนะคะ บางทีเอามาห่ออยู่อย่างนี้ติดกันให้แหวกออกเลยตัวอยู่ในนี้แหละบางทีก็ห่อม้วนลงไปข้างหลังแล้วแต่เขาจะม้วนบางทีนะ เห็นใบนะเหี่ยวเลยค่ะเน่าไปเลยนะคะไอ้ที่เน่าๆนะไม่ไปไหนแล้วหนอนอยู่ในนี้แหละค่ะ เขาห่อใบไว้แล้วก็ใบก็เน่าก็เปื่อยเอาออกมาเด็ดดูได้เลยอยู่ในนี้แหละบี้เลยจัดการให้หมดค่ะเดี๋ยวพอเสร็จหมดทุกอย่างทุก กลางค่ำกลางคืนมาก็ก็แผ่เมตตาให้สัตว์ <laughs> แผ่เมตตาให้หนอนให้เพลี้ยให้สัตว์ต่างๆที่เราได้กำจัดไปเนาะแผ่ทุกวันทุกวัน <laughs> อันนี้ ไม่รู้ว่าของมองไม่เห็นเราก็เออทำทำไปเถอะไหนๆก็สวดมนต์ไหว้พระอยู่แล้วก็แผ่เมตตาให้เขาฆ่าเขาฆ่าหนอนนี่แหละไปกิ๊กฆ่าทุกวันหนอนเนี่ยแล้วก็แผ่เมตตาเอาเนาะแผ่เมตตาให้คนด้วยให้สัตว์ด้วยให้คนคนที่ไหน คนมิจฉาชีพนั่นแหละนะเพราะเขาเขาอยากมารบกวนเราเราก็แผ่เมตตาให้เขาเขาจะได้ไปห่างๆเราเนาะโอ้ทุกวันนี้ขยงมากๆเลยค่ะสารพัดเดี๋ยวโทรมาเรื่องนู้นเรื่องนี้ อย่าไปซื้อเด็ดขาดนะคะของสินค้าอะไรก็แล้วแต่ อย่าไปยอมจ่ายตังค์ง่ายๆ แม้เก็บปลายทางก็เหมือนกันค่ะส่งมาเราก็ไว้ใจพอคนส่งพนักงานส่งกลับไปแล้วมาเปิดดู โอ้โหพระเจ้าประคุณคนละอย่างกับที่เราซื้อเลยไว้ใจไม่ได้สักอย่างค่ะ ทีนี้อันนี้อันนี้อธิบายให้ฟังแล้วนะว่าตัดอย่างนี้แล้วทีนี้พอตัดแต่งพ่นน้ำส้มควันไม้ดักไว้ไม่ให้มาแล้วทีนี้ก็บำรุงนะคะ มีตัวไหนก็ใส่ไป บำรุงให้เขางามเลี้ยงยังไงให้โต นะมีปุ๋ยอินทรีย์ก็ใส่อันนี้ฮิวมัสฮิวมัสถ้าใส่แล้วให้พรวนดินเข้าไปอย่างนี้ด้วยนะคะ ถ้าเราไม่พรวนนะเวลารดน้ำเขาจะทำให้หน้าดินนะแน่นๆค่ะ ทำอย่างทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ พรวนอย่างนี้อ่าแล้วก็รดน้ำดินก็จะไม่แน่น ใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินดูหนอนเดี๋ยวเคลก็โตโตแล้วรากเยอะแล้วนะคะรากเต็มแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่เลยอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยเห็นไหม เปลี่ยนอย่างนี้โอ้อันนี้กินไปไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเนี่ยกินเพลินเลยค่ะ ไดโนเคลนี่ปลูกนะคะใบนี่เอาไปทำข้าวผัดป้ากิ๊กไปใส่ลูกเขาชอบกินข้าวผัดเนาะเอาเวลาเราเราเด็ดใบนอกออกไปอย่างนี้ อย่างนี้นะคะอันนี้ใบเริ่มแก่ละ เห็นนะเอาใบใหม่ เขาบอกว่ากินไปเถอะเอาไว้ข้างบนเนี่ยนอกจากยอดแล้วสี่ห้าใบก็พออันนี้ยังกินได้อีกเยอะ เนี่ยนะคะ เวลาเราจะกินนะเราก็เลือกเอาเนาะส่วนไม่สวยแล้วก็ไม่เอาส่วนส่วนเนี้ยเดี๋ยวก็ฉีกอย่างนี้เราก็ไม่เอาก้านตรงกลางเขา ฉีกอย่างเงี้ย นะป้ากิ๊กเอาไปฉีกวันหลายใบเพราะในสวนมีหลายกระถางค่ะ เคลมีเยอะปลูกไว้เยอะ
หันมาเลยถ่ายก็ไปในช่อง
เนี่ย อ่าทำอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว เด็ดเยอะๆต้องการขนาดไหนก็เด็ดอย่างนี้เอาก้านทิ้งก้านเราไม่เอา แล้วก็เอาไปล้างให้สะอาด เราทำข้าวผัดนะคะ ผัดข้าวได้ที่แล้วก็เอาไปลงไปคลุกผัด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 สักพักนึงก็ตักออกมาโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
ซอยไว้ฝอยซอยไว้ฝอย
อร่อยมาก อืมใครจะกินฝอยก็ได้แต่อันนี้ยุบนะพ่อเวลาผัดลงไปนั้นก็จะยุบหมดเลยก็จะยุบอย่างนี้โอ้โหสวยค่ะ ลูกเขาชอบมากเลยลูกชายป้ากิ๊กชอบกิน เพราะฉะนั้นก็จะปลูกเคลไว้เขากินเยอะๆเนี่ยเคลใบหยิกก็กินดีอร่อยเหมือนกันค่ะบางคนก็บอกใบหยิกอร่อยก็ไดโนเคลแต่ป้ากิ๊กว่าพอๆกันแต่ความนุ่มอันนี้จะนุ่มกว่าเวลาจะทำสลัดนะคะก็เอาอันนี้เคลใบหยิกเนี่ยนุ่มนุ่มมาก ราคานะคะที่เขาขายกันต้นประมาณนี้ป้ากิ๊กเข้าไปดูแล้วเขาขายกันอยู่ที่ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ เห็นไหมเวลาซื้อป้ากิ๊กไปไม่กี่สตังค์แต่ตอนนี้ป้ากิ๊กสี่ต้นร้อยไม่มีละเหลือแต่สามต้นร้อยแล้วพอโตไปอย่างนี้ ไดโนเคลป้ากิ๊กขนาดนี้แล้วนะสูงมากละ เนี่ยไซส์เนี่ย โอ้แต่ว่าป้ากิ๊กขายถูกนะที่อื่นเขาราคาเดี๋ยวนี้หน้าไม่ใช่หน้าหนาวเป็นหน้าร้อนหน้าฝนปลูกยากมากค่ะโตช้า แล้วก็เออนี่เห็นจะให้ดูอันนี้เกือบลืม ถ้าเคลเขาโดนตัดยอดโดนหนอนกินหนอนกินแล้วยอดด้วนนะคะ เราก็จะตัดยอดทิ้งก็จะออกมาอย่างนี้ แขนงเล็กจะเอาออกไม่เอาไว้ ก็จะออกมาอย่างนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าได้ห้าแขนง เราก็เปลี่ยนใส่กระถางใหญ่แล้วก็จะสูงอย่างนี้สูงอย่างนี้แล้วเป็นเป็นยอดที่เป็นแขนงเยอะ อันนี้ก็เหมือนกันตัดยอดทิ้งเนี่ย
เคยถ่ายไปแล้ว
เดี๋ยวให้คุณลุงส่องให้ดูสิ
เคยถ่ายไปแล้วผมไม่ดู
เออเนี่ยตัดยอดทิ้งแล้วก็ได้เยอะแล้ววิธีกิน จะกินแบบนี้ก็ได้นะคะ <coughs> จะเด็ดเอาแต่ใบนอกก็ได้หรือว่าจะตัดเอาทั้งยอดเหมือนคะน้าอย่างนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเขาแตกขึ้นมาใหม่ก็ดีอย่างนะเวลาเคล เคลแตกแขนงเนี่ย ต้นในสวนอีกต้นป้ากิ๊กตัดไปแล้วตัดอย่างนี้เลยโอ้โหได้เป็นกำเลยค่ะ ตัดอย่างนี้เลยอ่อนมากๆเห็นไหม เนี่ยเอาไปผัดคะน้าผัดน้ำมันหอย นะผัดหมูกรอบอร่อยมาก เราปลูกเองตัดกินเองไม่มีใครว่าเราเห็นไหม ไปซื้อได้ที่ไหนคะเคลแบบเนี้ย เคลอ่อนๆ baby kale อย่างเงี้ยไม่มีใครขายให้เราแล้วคนเขาเอามาขายก็มีแต่ใบแก่ๆใส่ถุงมาขีดละสี่สิบบาทห้าสิบบาท เราปลูกกินเองนะคะโอ้อลังการจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็แตกออกมาตามซอกใบนี่ใหม่เนี่ยเป็นแขนงให้เราตัดกินอีกไปเรื่อยๆอายุยืนมากเลยนะคะเป็นสองปีเลยนะ แล้วข้างล่างอ่าข้างล่างวิธีดูวันนี้เคลเอาให้จะๆเลย เอาออกนะคะ เนี่ย แขนงอย่างเงี้ย เอาออกให้เกลี้ยงๆเลยเมื่อกี้ก็เด็ดออกบ่อยนะแต่เขาก็งอกออกมาอีกอันนี้วันนั้นเต็มไปหมดเลยจนมืดไปหมดเนี่ยเด็ดแล้วก็โผล่ออกมาอีกแล้วเนี่ย คอยเอาออกค่ะให้อาหารไปเลี้ยงส่วนบนพอละเราไม่เอาไว้แขนงอ่ะ อย่าไปเอาแขนงมาชำเสียเวลาค่ะ เพราะเมล็ดนี่แหละโตเร็ว โตเร็วมากเป็นไงแล้วการให้ปุ๋ยนะใครมีปุ๋ยตัวไหนก็ใส่เข้าไปนะเน้นธาตุอาหารที่มีไนโตรเจนเนาะปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมัก ขี้วัวหมักอะไรก็ใส่เข้าไป คอยตัดแต่งดูแลเราก็จะมีเคลไว้กินเยอะๆป้ากิ๊กจะไปหากระถางสิบสองนิ้วมาลงต้นใหญ่ๆอย่างนี้ไว้ทั้งใบหยิกทั้งใบยาว จะลงไว้เยอะๆเลย เผื่อแต่มีคนเขาสั่งหลายคนเลยนะว่าป้ากิ๊กอยากได้ต้นใหญ่ๆป้ากิ๊กมีไหม ส่งยังไงป้ากิ๊กบอกว่า <coughs> เออขอศึกษาก่อนกันแล้วกันพอดีไปส่งของไปเจอเขาส่งกุหลาบค่ะ ลังละหนึ่งต้นอย่างนี้เลย ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เอาใส่เข้าไปในลังทรงสูงสูงอย่างนี้เลยค่ะ ไปส่งที่บริษัทเดียวกับป้ากิ๊กที่ป้ากิ๊กไปส่งจะมีสองบริษัทอยู่ในออฟฟิศเดียวกันก็คือ Flat Express กับ Kerry ค่ะ เขารับส่งต้นไม้แบบนี้แหละลังก็มีขายที่ในเคอรี่นั่นแหละป้ากิ๊กก็เลยมาได้ไอเดียว่าโอ้เดี๋ยวจะเลี้ยงต้นใหญ่ให้ เอฟ ซี ที่สั่งไว้หลายคนละบอกจะเอาต้นใหญ่ๆต้นเล็กเลี้ยงยากอยากได้ต้นใหญ่ไปเก็บกินเลยอย่างเงี้ยเนี่ยเก็บกินเลยบำรุงไปเรื่อยๆนะ โอเคเนาะ คนปลูกเคลก็บ้าเคลปลูกอะไรก็บ้าอันนั้น <laughs> แต่ป้ากิ๊กบ้าปลูกทุกอย่าง <laughs> โอเคนะคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่โดนเคลปลูกเคลและเคลหนอนกินก็มาตัดแต่งอย่างที่ป้ากิ๊กบอกนะคะมันกินตรงไหนก็ตัดออกไปให้หมดนั่นแหละ เอายอดไว้ก็พอแต่ถ้ายอดด้วนก็เลี้ยงแขนงเหมือนที่ป้ากิ๊กทำให้ดูนะคะโอเคเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ค่ะโอ้ช่วงนี้ยุงบินว่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแต่ถ้ากดติดตามแล้วก็ไม่ต้องแต่ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ป้ากิ๊กป้ากิ๊กด้วยกันแล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับคนที่ติดตามรับชมมาตลอดนะคะ ไว้เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ